ตอนนี้อยู่กับตะวันฉาย
ครับผม
น้องกันเป็นไงบ้างครับ ล่าสุดโอ้โหได้นับเขายกสองชนะแสงมณีไป
ครับ
พูดให้ฟังหน่อยเป็นไงบ้างอะรูปเกม
ก็ต่อยตามเกมครับต่อยตามแผนที่ลูกพี่เขาวางไว้ครับ
อืม อืมหมัดนั้นเตรียมมาไหมหรือว่าเราก็
ครับผมก็เตรียมหมัดมาอย่างดี
เตรียมหมัดมาด้วย
ครับ
ชนะ ก็ถือว่าขาดลอย
ครับ
แล้วเห็นว่าอัดฉีดเนี่ยบานเลย
<laughs> ก็พอมีนิดหน่อยครับ
อืม รวมๆแล้วคิดว่าน่าจะได้ประมาณเท่าไหร่เพราะว่าเห็นว่ายังเคลียร์แบบยังได้มาไม่ครบอะแต่ว่าถ้าได้ครบนี่ประมาณเท่าไหร่
น่าจะ
ประมาณสัก
3-4 แสน
3-4 แสนโอ้โหสบายเลยนานๆชกทีแต่ว่าได้ทีนึงก็ถือว่าโอเค
ครับ ครับ ครับ
ส่วนน้ำหนักตัวเนี่ยอนาคตเราต้องเท่าไหร่แล้วอะเพราะว่าโอ้โหเห็นตัวใหญ่มากเลย
ตอนนี้ผมก็ไปปล่อย73นะ
73เลยนะ
ครับผม
มันต้องชกได้ต่ำสุดเท่าไหร่ตอนเนี้ย ถ้าไฟต์ต่อไป
ยังผมยัง
43ไหวไหมต่อไป
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาละ
ไม่เอาแล้วไม่ไหว
วันนั้นคุมเท่าไหร่ที่ต่อยกับแสงมณี
8 โลครับ
8 กิโลทั้งหมด
ไม่ไหวแล้ว
อืมไม่มีแรง
ครับผม
ถ้าทำอีกได้อาจจะไม่มีแรง
ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็กังวลอยู่ว่าจะฟื้นหรือเปล่าคิดในใจครับ
อืมอืม
ก็กลัวไม่ฟื้นเหมือนกันครับ
อ่า
ครับ
แล้วยังไงดีอนาคตต้องเท่าไหร่ขึ้นไปอะ 46เลยมั้ย
ก็ รอดูลูกพี่เดี๋ยวครับลูกพี่เขาให้ต่อยน้ำหนักไหนผมก็ต่อยน้ำหนักนั้นครับรอเสกแขกว่าไงก็ตามนั้นครับ
อ่า อ่าแต่เรามีขั้นต่ำไหมในใจเราต้องมีเดี๋ยวว่าขอ ไม่เกินนะ
<laughs> ไม่มีไม่กล้าออกความคิดเห็นแล้วตอนนี้
ไอ้ ไม่มี เออ
เอา
แต่ว่ายังไงก็ต้อง43ก็ไม่ไหวแล้วอ่ะก็บอกแค่เนี้ย
ไม่ไหวไม่ไหว ครับผม
ถ้าลูกพี่ให้ชกก็บอกว่ามันก็เหนื่อยอ่ะ
ครับ
ถือว่าหลังๆนี่เราก็ชนะอย่างเดียวเลย
ครับ
แล้วมีโอกาสจะไปต่อยต่างประเทศไหมอ่ะถ้าสมมุติว่าโควิดไม่มีประเทศเปิด
ก็รอดูทางผู้ใหญ่ทางลูกพี่เขาว่ายังไงก็ให้ต่อยไหนก็ต่อยตอนนี้ครับ
อืมขอให้มีรายการก่อน
ครับ ครับผม
อยากจะขอบคุณใครไหมที่ทำให้เรามาถึงจุดนี้
ก็ขอบคุณลูกพี่ครับเสกแขกครับที่มีทุกวันนี้ได้เพราะลูกพี่ครับแล้วก็โปรโมเตอร์ป๋าชุนครับ
อ่า อ่า
ครับ
ครับ เสื้อ ของ ตะวันฉายนี่ขายดิบขายดีนะ
นี่ครับ นี่ครับของนี่
ของเสี่ยสมานนะ
ครับผม
ขายดิบขายดีเลยก็สั่งซื้อได้ในเพจสอมวยไทย
ครับ ครับกาแฟก็มีครับกาแฟตะวันฉายครับ
กาแฟก็มีอีก โอ้ของเรานี่สโลแกนเลยนะ
นุ่มอร่อยแต่ปากครับ
อ๋อต่อยปากก็ต่อยจริงต่อยปากแสงมณีจริงๆนะครับอ่ะขอบคุณแฟนมวยที่ตามเชียร์หน่อย
เออ <laughs> ครับก็ขอบคุณ FC ที่ติดตามตะวันฉายเป็นกำลังใจให้ครับก็ขอบคุณมากๆครับจะทำทุกไฟต์จะต่อยให้สนุกต่อยให้ถูกใจเร้าใจครับผม
โอเค นี่คือ
ขอบคุณครับพี่
ตะวันฉายนะครับน้องกันครับ